สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำเครื่องแล้วก็ได้รื้อชุดข้างนะครับ ผมก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ชามสไลด์หลังหรือชามขับสายพานชุดใหญ่นะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเราควรจะเปลี่ยนลูกปืนเมื่อไหร่นะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีอาการดังแบบนี้นะครับ เวลาเราเข็นรถเดินหน้าหรือถอยหลังอย่างเงี้ย โดยที่เรายังไม่สตาร์ทเครื่องครับ เนี่ยเสียงดังแบบเนี้ย คือดังที่ลูกปืนและลูกปืนสองลูกนั้นนะครับ แล้วก็ชุดข้างในมันนะครับ อาจจะขาดการหล่อลื่นด้วยเจลบีนะครับผม มันก็จะดังแบบนี้นะครับถ้าดังอีกแบบหนึ่งก็คือเฟืองมันหอนนะครับ ก็เป็นกับเฟืองด้านใน แต่ถ้าดังแบบนี้เป็นกับลูกปืน สองลูกนะครับ ส่วนวิธีการเอาออกเราก็ใช้ประแจเลื่อนนะครับ หนีบไว้นะครับ หนีบแล้วก็เอาเท้าเหยียบ แล้วเอาค้อนเคาะ ตีไปแบบนี้นะครับ ระวัง ประแจมันหลุดไปโดนอย่างอื่นนะครับทำด้วยความระมัดระวังด้วย เพราะว่า เรายังไม่ได้สั่งลูกบล็อกมานะครับ เพิ่งสั่งไปนะครับผม เพราะว่าชุดนี้ อยู่แถบผมก็ไม่ค่อยได้ซ่อมนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครสนใจ ซ่อม ชุดนี้เท่าไหร่นะครับ อยู่บ้านนอกนะครับ ชนบทนะครับ ถ้าในเมืองก็โอเค คงจะได้ทำบ่อย แต่ผมก็สั่งแล้ว แต่ว่ายังไม่มา เราก็เลยต้องใช้วิธี ตีเอาแบบนี้ เพื่อไม่ให้หัวน็อตมันเสียหายนะครับ บางคนก็ก็ใช้สกัด ตีออกก็ได้อยู่ แต่ว่ามันทำให้น็อตเสียหายมันไม่สวยนะครับ ก็ดูว่าเราไม่เป็นมืออาชีพนะครับผม ก็คือบล็อกตัวนี้ก็คือเบอร์ สามเก้านะครับ มันจะมีสองด้าน สามเก้าสี่เอ็ดนะครับ มันใช้ได้ทั้งสองด้านนะครับ ก็สั่งไปแล้วนะครับ น็อตตัวนี้เป็นเกลียวเป็นเกลียวละเอียดนะครับ เป็นเกลียวละเอียด เวลาขันเข้าขันออกให้ระวังนะครับ อ่าเนี่ยตัวนี้เวลาขันเข้าระวังมันจะปีนเกลียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเกลียวละเอียด มันปีนได้ง่ายนะครับ เกลียวมันจะเล็กๆ แล้วก็บะเหลือมีไม่กี่เกลียวนะครับผม ส่วนผ้าคลัตช์นะก็ยังเหลือเยอะนะครับ นี่ เราก็จะถอดชุดนี้มา ต่อมาเราก็จะใช้ไขควงแบนนะครับ เคาะเข้าไปนะครับ ให้มันยกขึ้นมา อันนี้คง ยังไม่เป็นรุนแรง แค่จระบีดำไม่ถึงกับแห้งนะครับ มันก็เลยเอาออกง่าย ตัว นี้ก็ยังไม่สึกหรอเท่าไหร่นะครับ ยังดีอยู่ อ๋อมันมีอีกเม็ดหนึ่งมีสามเม็ดนะครับ ส่วนจระบีที่ใช้ผมก็ใช้แบบยี่ห้อนี้นะครับ ที่เขาใช้กับชุดชามสไลด์โดยเฉพาะนะครับ ที่มันองศาความร้อนสูงนะครับ ก็ได้สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้มีโอกาสได้ใช้สักที หลังจากที่เราถอด <coughs> ชุดนี้ออกมาแล้วนะครับ เช็ดทำความสะอาดแล้วเราจะเอาลูกปืนออกมันเอาออกด้านนี้ไม่ได้นะครับต้องเอาออกด้านนี้ คราวนี้มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ด้านในนู่นล็อกลูกปืนตัวนี้ไม่ให้หลุดไปนะครับ ก็ต้องใช้คีมหุบนะครับตัวยาว แหย่เข้าไปนะครับ เพื่อ จะเอากิ๊บล็อกออก แล้วเราก็จะตีลูกปืน จากฝั่งนี้นะครับ ลงมาเพื่อดันตัวนี้ออกมาเลยพร้อมกันเลยนะครับผม แต่มันก็ติดปัญหานะครับคีมเราเนี่ยขามันยาวไม่ถึงนะครับจำเป็นจะต้อง ปรับแต่งตรงนี้นะครับ ให้มันบางลงนะครับผม แล้วก็แหย่ถึงจะแหย่เข้าไปในรูนี้ได้นะครับ นี่ ถ้าจะตีลูกปืนเอาตัวนี้ออกมาเลยมันก็ค่อนข้างลำบากนะครับ อ่ะแล้วก็ใช้ตัว T เบอร์สิบสองนะครับ ยัดลงมาตีลงมาได้เลยมันก็จะหลุดลงไปแล้วเราก็จะไปตี ให้มันดันตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ หาไม้หรืออะไรมาลองเพื่อให้พื้นมันเรียบนะครับป้องกันชามมันบิดงอตามพื้นตามสภาพของพื้นนะครับ มันก็จะออกมาแล้วนะครับ มันก็จะง่ายกว่าการที่เราจะมาตีบ่า ด้านนี้นะครับมันก็จะออกยากนะครับถ้าเราตีออกมาคู่กันเลย เอ่อมันก็จะอยู่อย่างนี้ คราวนี้มันจะมีฝั่งหนึ่งของลูกปืนนะครับ ฝั่งที่ไม่มี เอ่อ ฝาปิดนะครับ มันจะอยู่ด้านในนะครับมีฝาปิดมันจะอยู่ด้านนอก ส่วนลูกปืนตัวนี้ ตัวที่มีตัวหนังสือจะอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ด้านนี้นะครับผม ไม่มีตัวหนังสือจะอยู่ด้านในนะครับส่วนกิ๊บล็อก ก็คือ เอาให้เอาด้าน มนเข้าไปเอาด้านคมออกมานะครับเอาด้านคมออกมาด้านนอก นะครับผม ใส่เข้าไปแบบนี้ด้านคมหันหน้าออกมานะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ อ่าส่วนตัวนี้เราก็จะทำงบประหยัดนะครับไม่ได้เปลี่ยนซีลถ้าใครอยากเปลี่ยนซีลนะครับก็สั่งสามารถสั่งที่ร้านอะไหล่ได้เลยก็เป็นเบอร์นี้นะครับ สามสิบสี่ สี่สิบเอ็ด สี่นะครับผมทั้งสองตัวนะครับ นี่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ส่วนลูกปืนนะครับลูกปืนเข็มก็ใช้เป็นของแท้เลยเพราะว่าเขาจะได้จาระบีที่มีคุณภาพอัดมาให้ด้วยนะครับผมนี่ ก็เป็นเบอร์ ยี่สิบคูณยี่สิบเก้าคูณสิบแปดนะครับส่วนลูกปืนตัวนี้ก็เป็นเบอร์ จะใช้ของนาชิหรือจะเป็นของ เอ็น ที เอ็น ก็ได้นะครับ ถ้าได้ เอ็น ที เอ็น ก็จะ ดีหน่อยเป็นเบอร์หกเก้าศูนย์สองนะครับผม อ่านี่ตัวนี้ แล้วก็ ลืมบอกไปตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่แหวนตัวนี้นะครับต้องหันด้านคมขึ้นนะครับผม เอาด้านมนเนี่ยขันลงไปนะครับ ส่วนจระบีเราก็จะ ใส่สลิงแบบนี้หรือใครจะมีหลอดใหญ่กว่านี้ก็ไม่ว่ากันนะครับตัวนี้เราก็จะอัด จระบีเข้าไปด้วยนะครับผมมันก็จะสะดวก เวลาเราจะใส่จระบีเข้าไปใน ในลูกปืนเล็กๆนะครับ พอเราใส่ลูกปืนลงไปแล้วเราก็ใช้แกนโชกนะครับมันจะพอดีนะครับค่อยๆตอกลงไปนะครับ ถ้ามันชิดแล้วมันก็จะดังก้องๆนะครับ เนี่ยดังแบบนี้นะครับไม่ดังกึกๆนะครับ ไม่ต้องตอกแรงนะครับค่อยๆตอก แล้วเราก็มาดูเนี่ยฝั่งนี้มันก็จะชิดแล้วนะครับ มันมีบ่าของมันอยู่ด้านนี้ หลังจากนั้นเราก็ใส่คลิปล็อกนะครับให้หันคมขึ้นนะครับนี่เอาด้านมนลงไปนะครับ ตัวนี้เราก็โมมาแล้ว สามารถใส่เข้าไปได้เลย เราก็ใช้ปลายของมันนะครับแทงลงไปมันก็จะดังแกรกนะครับ หรือไม่เราก็คีบดูก็ได้นะครับ คีบดูแล้วก็หมุนดูว่า คีบดูแล้วก็หมุนดูนะครับว่ามันมันหมุนไหม แสดงถ้ามันหมุนก็แสดงว่ามันคีบเบาๆนะครับไม่ใช่คีบให้มันหลุดจากร่องนะ คีบเบาๆหมุนดูแสดงว่ามันอยู่ในร่องแล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ลูกปืนเข็ม ก็ทาจระบีตรงนี้หน่อยนึงนะครับจะได้เพิ่มความลื่น ให้เขานะครับ ก็หันตัวหนังสือขึ้นมา ค่อยๆตอกวนวนไปนะครับ ถ้ามันถ้ามันชนแล้วมันจะดังแก้งๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็มีบ่าเหมือนกันนะครับ มีบ่ารับเหมือนกัน แต่อย่าไปตีแรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถยุบได้นะครับผม ต่อมาเราก็จะมาใส่ชามตัวนี้ ตรงซีลตรงนี้เราก็ ใส่จระบีโลมไว้ นิดนึงนะครับ รูดมันให้ลงไปในร่อง ต่อมาเราก็เอาอันนี้ลงไปแล้วเราก็เอาเม็ดใส่นะครับ ชึบชึบ คราวนี้เราก็จะมาใส่จระบี ก็บิดบิดนิดนึงให้มันมาตรงกลางแบบนี้นะครับ เราจะได้ใส่ทั้งสองฝั่ง ก็ลูบนะครับ ลูบให้มันเต็มพอดี ให้มันเต็มเบ้าพอดีนะครับ จากนั้นเราก็จะเอามาเอาปอกมาสุบลงไปดูนะครับ อืม แล้วเราจะลองสไลด์ดูว่ามันโอเคไหม โอเค นี่ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่สปริง วันนี้ก็ใช้แรงตัวเองไปก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่ก็หายหงายคมขึ้นนะครับ ค่อยๆใส่นะ โอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้บล็อกยิงได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับการเปลี่ยน ชุด ลูกปืนล้อขับสายพานตัวหลัง นะครับ คราวนี้เราจะมาฟังเสียงว่ามันจะดังเหมือนตอนที่ยังไม่เปลี่ยนไหมนะครับ เป็นไงครับ เงียบใช่ไหมล่ะ อ่า โอเคเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม สวัสดีครับ